ขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานของกองทัพรัสเซียพุ่งทะยานออกจากฐานยิงในมอสโกคาดว่ามีโดรนคามิกาเซ่พุ่งทะยานเข้าไปยังมอสโก สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ 22 กันยายน 2025 แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่า
Вот у меня вон там вот ТЦшник вон там. И там, короче, что-то ебануло.
แหล่งข่าวในท้องถิ่นของ รัสเซียในกรุงมอสโกได้มีการรายงาน
И там сейчас миллион машин едет. Вон там уже комитет.
และชาวบ้านได้พากันพูดถึง
Вот, и, короче, сейчас будем смотреть, что.
เสียงระเบิดที่เกิดขึ้น ในพื้นที่กลางกรุงมอสโกรวมทั้งในเมืองอื่นๆของมอสโกด้วย ตามการรายงานก็ได้บอกว่ามีเสียงระเบิดเกิดขึ้นอย่างน้อย 10 ครั้ง ในพื้นที่มอสโก ขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานของกองทัพรัสเซียได้พุ่งทะยานออกจากฐานยิงทำการยิงสกัดกั้นโดรนของยูเครนในกรุงมอสโก ชาวเมืองในกรุงมอสโกได้พากันบอกเล่าว่าเสียงระเบิดอย่างรุนแรงเกิดขึ้นหลายครั้งกลางกรุงมอสโกและในพื้นที่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของมอสโก จากเหตุการณ์ดังกล่าวจึงทำให้เครื่องบินที่กำลังจะบินไป ลงสนาม
Вот у меня вон там вот трубы,
บินในภูมิภาค มอสโก
а за ними ТЦшник вон там.
ก็ต้องมีการวกหัวกลับไปบิน
И там, короче, что-то ебануло.
ไปในทิศทาง
И там сейчас миллион машин едет.
อื่นครับ
Вот там уже вроде следственный комитет.
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงบ่ายของวันนี้ครับ 22 กันยายน
Да. Вот, и, короче, сейчас будем смотреть, что там.
2025 มีรายงานว่าเวลานี้ท้องฟ้าเหนือกรุงมอสโกนั้นถูกปิดอย่างสมบูรณ์แบบครับ อากาศยานชนิดต่างๆจะไม่สามารถบินเข้าไปเหนือท้องฟ้ากรุงมอสโกได้ เนื่องจากมีการปิดน่านฟ้าเหนือกรุงมอสโกจึงทำให้ในพื้นที่สนามบินในภูมิภาคมอสโก เครื่องบินจำนวนมาก เกิดอาการ delay กันอย่างหนักครับ สถานการณ์เช่นนี้เครื่องบินก็คงจะไม่สามารถขึ้นบินได้ครับเนื่องจากมาตรการในด้านความปลอดภัย เหตุการณ์ในครั้งนี้ก็เป็นเหตุการณ์ล่าสุดครับซึ่งก็นานแล้วที่ไม่ได้ยินว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพรัสเซียในกรุงมอสโกจะพุ่งทะยานออกจากฐานยิง แต่ว่าในบ่ายวันนี้ครับ เสียงสัญญาณแจ้งเตือน ภัยทางอากาศ
Вот у меня вон там вот трубы,
รวมทั้งเสียง ของ
а за ними ТЦшник вон там.
การทำงานระบบป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพ
И там, короче, что-то ебануло. И там сейчас миллион машин едет.
รัสเซีย
Вон там уже следственный комитет.
ก็ส่งเสียง กลางกรุงมอสโก
Да. Вот, и, короче, сейчас будем смотреть, что там.
ในช่วงเวลา ที่ระบบ ป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพรัสเซียพุ่งทะยานออกจากฐานยิงนั้นคาดว่าคงจะประมาณ 18 นาฬิกากว่าๆครับ หรือประมาณ 6 โมงเย็นกว่าๆไปจนถึงเกือบ 1 ทุ่มครับ ดูได้จากภาพที่แหล่งข่าวทางทหารได้รายงานนำเสนอจะสังเกตเห็นได้ว่า มีกลุ่มควันที่พวยพุ่งอยู่บนท้องฟ้า คาดว่าเป็นการทำงานของระบบป้องกันภัยทางอากาศกองทัพรัสเซียครับ และดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าแบบสนิทจึงทำให้ยังพอเห็นแสงรำไร มีแสงสว่างเล็กน้อย แต่ก็ทำให้เห็นกลุ่มควันจากระบบป้องกันภัยทางอากาศจากขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานของกองทัพรัสเซีย อยู่เหนือท้องฟ้าในกรุงมอสโกครับ ยังไม่มีการรายงานผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการที่โดรนคามิกาเซ่ของยูเครนพุ่งทะยานเข้าไปยังกรุงมอสโกในครั้งนี้ครับ ในภายหลังคาดว่าคงจะมีการรายงานนำเสนอจากแหล่งข่าวทางทหารต่อไป นั่นก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกรุงมอสโกประเทศรัสเซียครับ ระบบป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพรัสเซียพุ่งทะยานสกัดโดรนของยูเครน ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยครับ สวัสดีครับ